ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาพฤติกรรมประสาทของทารกและเด็กนะคะ อย่างที่ ท่านอาจารย์สุภตาได้พูดไปแล้วนะคะ ทีนี้มีการศึกษาอันหนึ่งของแบรดแมนนะคะและคณะโดยตรวจวัดการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตอันนี้เป็นในต่างประเทศนะคะ ออร์แกโนฟอสเฟตในปัสสาวะหญิงตั้งครรภ์ในช่วงเขาเขาเลือก สิบสาม สัปดาห์ ยี่สิบหก สัปดาห์ แล้วก็ สามสิบเก้า สัปดาห์ ซึ่งเป็นช่วงที่คลอดแล้วนะคะ คลอดได้ประมาณ เก้า วัน พบว่าการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตและตัวอย่างเป็น เยอะมากๆเลยนะคะ หมายความว่า สามถึงสี่ร้อย เคสนะคะ พบว่าการตกค้างของสารออร์แกโนฟอสเฟตในปัสสาวะหญิงตั้งครรภ์มีค่าก็คือจาก
เอาไมค์ของกล้อง ทางข้างหลังเอาไมค์ของกล้องทางนี้ข้างหลัง
สิบสามสัปดาห์ ก็พบว่ายี่สิบหก
เอาไมค์ของกล้องเสียบเลย
สัปดาห์ก็ไม่ลงนะคะ แล้วก็ สามสิบเก้า สัปดาห์ก็ยังสูงอยู่นะคะ ตลอดช่วงนั้นเลยนะคะ ซึ่งเนื่องจากอันตรายที่เกิดขึ้นกับพฤติกรรมประสาทของตัวอ่อนที่กำลังจะกำลังเจริญเติบโตในครรภ์มารดาจากสารกำจัดศัตรูพืชทำให้การได้รับสารกำจัดศัตรูพืชในระหว่างตั้งครรภ์เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังสูงสุด จากการศึกษาที่ผ่านมา ก็คือการใช้สารปราบศัตรูพืชในบ้านเรานะคะ ก็มีข้อมูลชัดเจนว่าใช้กันไม่เหมาะสม ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายไม่เหมาะสม ใช้ปริมาณสูงกว่าที่กำหนดในฉลาก มีการใช้หลายชนิดผสมกัน สรุปก็คือมีการใช้สารกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่สูงมากในพื้นที่เกษตรนะคะ ทีนี้ในการศึกษาที่การศึกษานี้ ที่ทำเนี่ยนะคะต้องการจะศึกษาการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตในหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด และบ่งชี้ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตในหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด จริงๆโครงการนี้เนี่ยศึกษาในหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็มีการศึกษาพัฒนาการเด็กด้วยนะคะ แต่ที่นำมาเสนอในวันนี้จะเป็นเฉพาะ เฉพาะเรื่องการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตในหญิงตั้งครรภ์และจนกระทั่งหลังคลอด จริงๆเรามี เรามีติดตามเด็กไปจนถึงประมาณ ห้า เดือน แล้วก็ดูพัฒนาการตั้งแต่พัฒนาการแรกเกิด แล้วก็พัฒนาการในช่วง ห้า เดือนนะคะ โดยใช้เบเล่เหมือนกับที่อาจารย์ท่านพูดไปนะคะ กลุ่มตัวอย่างนะคะ เป็นอาสาสมัครหญิงตั้งครรภ์ที่มาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล สาม แห่งนะคะ ก็คือโรงพยาบาลอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เก็บข้อมูลระหว่างพฤษภาห้าสี่ถึงมกราห้าห้า โดย โดยเก็บในช่วง เจ็ด เดือนนะคะ หรือ ยี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ โดยกำหนดว่าหญิงตั้งครรภ์ต้องมีอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ไม่มีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคร้ายแรงอื่นๆนะคะ ก็หญิงตั้งครรภ์ก็คือมา มาพบมาที่คลินิกฝากครรภ์นะคะ ก็พยาบาลก็จะทำหน้าที่สัมภาษณ์นะคะ การรับประทานอาหาร การรับสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืช ทั้งจากที่บ้าน แล้วก็จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะ ในช่วง เจ็ด เดือน จริงๆเราเก็บข้อมูล เราเก็บปัสสาวะ เจ็ด เดือนนะคะ แล้วก็ เก้า เดือนช่วงคลอด แล้วก็ สอง เดือนหลังคลอด เป็นช่วงสอง สอง สองเดือนต่อถัดไปนะคะ แต่ว่าเวลาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เฉพาะตอนเจ็ดเดือนกับสองเดือนหลังคลอด เนื่องจากเรามองว่าช่วงคลอด แม่ก็ก็เหนื่อยมากอยู่แล้วนะคะ เก็บตัวอย่างปัสสาวะแล้วก็ทำการวิเคราะห์ นะคะจริงๆแล้วออร์แกโนฟอสเฟตไม่ว่าหญิงไม่ว่าเกษตรกรจะรับสัมผัสออร์แกโนฟอสเฟตตัวใดก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นคลอไพริฟอส มาลาไทออน ไดคลอวอสหรือตัวอื่นๆ จะได้เมตาบอไลต์ออกมาเป็นจะเวลาตรวจในปัสสาวะจะตรวจได้สองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไดเมทิลฟอสเฟตอีกกลุ่มหนึ่งคือไดเอทิลฟอสเฟตไดเมทิลฟอสเฟตมันจะมีสามตัว แต่ว่าเราครั้งนี้เราศึกษาตัวเดียวคือไดเมทิลฟอสเฟตส่วนไดเอทิลฟอสเฟตเราศึกษาทั้งสามตัวก็คือไดเอทิลฟอสเฟตไดเอทิลไทโอฟอสเฟตแล้วก็ไดเอทิลไดไทโอฟอสเฟตนะคะโดยใช้ gas chromatography mass spectrometer นะคะแล้วก็มีการวิเคราะห์ครีเอตินีนในตัวอย่างปัสสาวะด้วย ทีนี้เราเราลองแบ่ง กลุ่มเกษตรกรเป็นสามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเรามองว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูง เพราะว่าหญิงตั้งครรภ์เหล่านี้ก็คือจะไปที่พื้นที่เกษตร สี่ถึงเจ็ด วันก็คือไปเกือบทุกวันนะคะในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์ แล้วก็พอพอ สี่เดือนถึงหกเดือนนี้ไป สองถึงสาม วันนะคะเราให้เป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงปานกลางหรือความเสี่ยงต่ำโดยไปพื้นที่เกษตรน้อยกว่าก็คือสามเดือนแรกไปน้อยกว่าสี่วันนะคะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็พอ สี่ถึงหก เดือนนี้ไปแค่อาจจะสัปดาห์ละวันเดียวนะคะแล้วก็ ในกลุ่มที่สองนี้ก็คือพอตัวเองเป็นเกษตรปั๊บเนี่ยมีญาติที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะทำเกษตรด้วยนะคะส่วนกลุ่มที่สามเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลยไม่ได้ไปพื้นที่เกษตรนะคะ เราเก็บตัวอย่างมาข้อมูลทั่วไปก็คือหญิงตั้งครรภ์ยี่สิบแปดสัปดาห์มีจำนวนแปดสิบหกคนนะคะ อายุเฉลี่ยยี่สิบหกปีนะคะส่วนใหญ่การศึกษาเนี่ยเป็นระดับมัธยมนะคะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่บ้านคืออยู่ที่บ้านเฉยๆนะคะแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีกิจการของตนเองหมายถึงกิจการเล็กๆขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกษตรกรปลูกพืชหลายชนิดนะคะปลูกข้าวข้าวโพดหรือหรือพืชชนิดอื่นๆ การสูบบุหรี่มีหญิงตั้งครรภ์คนเดียวนะคะที่สูบบุหรี่สองมวนต่อสัปดาห์การดื่มแอลกอฮอล์ปรากฏว่ามีห้าคนดื่มเบียร์ คนหนึ่งดื่มสองครั้งต่อสัปดาห์อีกสี่คนดื่มเดือนละครั้ง ทีนี้ข้อมูลทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลทั่วไปเดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกทีก็คือเราจะถามเราเลือกคำถามมาอย่างเช่น มีคุณที่บ้านฉีดยาฆ่าแมลงไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอข้อต่อมาก็คือตัวคุณเนี่ยฉีดหรือเปล่านะคะแล้วก็บ้านคุณเนี่ยอยู่อาศัยใกล้พื้นที่เกษตรไหมนะคะ แล้วก็คุณไปพื้นที่เกษตรบ่อยหรือเปล่าคุณทำงานนอกบ้านหรือเปล่านะคะคุณประกอบอาชีพอะไรคุณเป็นคนปลูกพืชเองเลยหรือเปล่าคุณใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมักไหม คุณเคยใช้สารปราบศัตรูพืชไหม คุณใช้ยาฆ่าหญ้าหรือเปล่า คุณใช้มือเก็บผลผลิต เก็บดอกไม้ เก็บผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ลองมาดูผลนะคะ ในช่วง ยี่สิบแปด สัปดาห์เนี่ยนะคะ ก็พบว่านะคะหญิงตั้งครรภ์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีการใช้สารกำจัดแมลงในบ้านนะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่มีการใช้สารกำจัดแมลงในบ้านเนี่ยนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไบกอน เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ชิลท็อก นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้แอสวิน คือในกลุ่มพวกนี้เนี่ย ถ้าพวกเราทราบก็คือสารพวกนี้ก็คือเป็นไดคลอวอส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับกลุ่มของพวกไพรีทอยชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าตรวจพบก็คือจะเป็นกลุ่มไดเมทิลฟอสเฟตที่จะขึ้นนะคะ ทีนี้ในการแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มนี้ปรากฏกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเสี่ยงสูง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่บอกไปพื้นที่บ่อยๆ กลุ่มที่สองเสี่ยงปานกลางหรือต่ำเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สามนี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลยนะคะ ในช่วงในช่วง ยี่สิบแปด สัปดาห์นี้ปรากฏว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืช สิบเก้าจุดสอง ใช้ปุ๋ยอะไรเงี้ย ใช้สารกำจัดศัตรูพืช เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรต่างๆนะคะ แล้วพอสองเดือนหลังคลอดเนี่ย ก็ยังมีการใช้สารกำจัดแมลงในบ้านอยู่ดีนะคะ แต่ว่าแล้วก็มีบางคนไปทำงานนอกบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ การทำกิจการเกษตรเนี่ยน้อยลงมากนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืช แปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเงี้ยนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ยาฆ่าหญ้า สองเปอร์เซ็นต์ ใช้มือเก็บผลผลิตทางการเกษตร อันนี้จะเป็นจะเป็น ผลการศึกษานะคะ สำหรับ เอ่อ สำหรับในกลุ่ม ไดเมทิลฟอสเฟตเนี่ยเราศึกษาตัวเดียวนะคะ จริงๆช่องแรกเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตรวจพบนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า หญิงตั้งครรภ์ต่อให้คุณเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตร เราตรวจพบออร์แกโนฟอสเฟตนะคะ ตกค้างในปัสสาวะเกือบทั้งหมดนะคะ แล้วก็สารตกค้างเนี่ยเราแสดงเป็นสองหน่วยนะคะ นาโนโมต่อลิตรกับนาโนโมต่อกรัมครีเอตินีนนะคะ จะขอมาดู เปรียบเทียบในในสามช่วงเลยดีกว่านะคะ ในตารางนี้จะเป็นออร์แกโนฟอสเฟตสี่ตัวที่เราวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เรารวมสามตัวกลุ่มไดเอทิลกับรวมสี่ตัวนะคะ จะเห็นว่าเป็นตั้งครรภ์ยี่สิบแปด ตั้งครรภ์ยี่สิบแปด สัปดาห์ช่วงคลอดแล้วก็สองเดือนหลังคลอดนะคะ เรา lost ตัวอย่างเพราะว่าเราเก็บตัวอย่างในปีที่น้ำท่วม พอดีนะคะ แล้วจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่ของเราปรากฏว่าน้ำท่วมขึ้นไปถึงชั้นที่สองของโรงพยาบาลนะคะ เพราะนั้นก็คือ lost ตัวอย่างไปไปต้องเรียกว่าโปรเจกต์นี้อะไรนะเจออุปสรรคมากมายนะคะ แต่ว่าผลที่เห็นออกมาเนี่ยนะคะ ตั้งครรภ์ยี่สิบแปด สัปดาห์เนี่ย ระดับ ออร์แกโนฟอสเฟต สี่สิบแปด พอพอช่วงคลอด ห้าสิบ นะคะ เห็นไหมคะว่ามันขึ้นมันคงอยู่ และพอสองเดือนหลังคลอดลงเลยค่ะ ของเราต่างจากของฝรั่ง เพราะว่าเราเก็บสองเดือนหลังคลอดเราลงมาเหลือ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าเป็นอันอันแรกนี่เป็นไดเมทิล พอไดเอทิลก็ pattern ใกล้เคียงกันนะคะ ยี่สิบ สิบแปด คราวนี้ลองมาดูรวมหมดเลย สี่ ตัวดีกว่านะคะ สี่ ตัวจะเห็นว่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ในช่วง เจ็ด เดือนนะคะ หรือ ยี่สิบแปด สัปดาห์ พอช่วงคลอดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมือนต่างประเทศนะคะ พอสองเดือนหลังคลอดลดลงมาเลยเหลือ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลใน ของเราเองบ้านเราเองนะคะ จริงๆแล้ว การที่สารออร์แกโนฟอสเฟตในปัสสาวะมีค่าคงที่ในช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วพอหลังคลอดสองเดือนถึงได้มีค่าลดลงเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเมื่อคลอดบุตรแล้วเนี่ยมารดาต้องดูแลบุตรด้วยน้ำนมมารดาทำให้ทำกิจกรรมการเกษตรน้อยลงแต่บอกได้เลยนะคะไปยังไปพื้นที่เกษตร จริงๆโครงการเราเก็บน้ำนมแล้วเราตรวจหาน้ำนมนะคะของมารดาเราเจอนะคะคลอไพริฟอสเยอะเลยนะคะคลอไพริฟอสเราเจอสามตัวคลอไพริฟอสอีไทออนแล้วก็โอเมโทเอตนะคะ แล้วพอเรามาคำนวณดูเขาเรียกอะไรนะคะว่าเด็ก เล็กๆเนี่ยได้รับเท่าไหร่เนี่ยมีบางตัวเกินค่าที่ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดนะคะ แล้วก็ร่างกายของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเราก็มองว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเมตาบอลิซึมประสิทธิภาพการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายปริมาณเลือดในร่างกายน้ำหนักตัวก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ การที่ช่วงคลอดยังมีสารออร์แกโนฟอสเฟตตกค้างอยู่ในปัสสาวะเนื่องจากหญิงตั้งครรภ์บางส่วนยังทำกิจกรรมการเกษตรอยู่จนถึงใกล้คลอดนะคะเราถามที่โรงพยาบาลว่าเอ๊ะทำไมมันจึงสูงที่อำนาจเจริญบอกเราว่าหญิงตั้งครรภ์บางคนเนี่ยค่ะขณะที่มาคลอดเนี่ยค่ะยังมีฟางติดตามตัวมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือบางทีถึงไม่ได้ทำแต่อาจจะไปกับครอบครัวอย่างนั้นก็ได้ค่ะสารออร์แกโนฟอสเฟตเมื่อได้รับเข้าร่างกายมีค่าครึ่งชีวิต สิบห้าถึงสามสิบ ชั่วโมงทำให้พบการตกค้างของออร์แกโนฟอสเฟตในปัสสาวะคราวนี้ลองมาดูกิจกรรมนะคะ อันนี้อันนี้เป็นข้อคำถามที่ว่าบ้านอยู่ใกล้พื้นที่เกษตรหรือห่างพื้นที่เกษตรสีน้ำเงินนี่คือบ้านอยู่ห่างนะคะสีแดงสีน้ำตาลกับสีเขียวนี่สีน้ำตาลคือบ้านอยู่ใกล้พื้นที่เกษตรแต่ไม่รู้เขาฉีดหรือเปล่านะคะสีเขียวก็คือบ้านอยู่ใกล้พื้นที่เกษตรรู้ว่าเขาฉีดสารปรับศัตรูพืชนะคะจะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยต่ำทั้งนั้นนะคะอันนี้เราทำเราสี่ตัวนี้รวมสามตัวแล้วก็รวมสี่ตัวจะเห็นว่า คือจะเห็นว่า สีเขียวกับสีน้ำตาลเนี่ยสูงนะคะก็คือแค่บ้านอยู่ใกล้พื้นที่เกษตร การรับออร์แกโนฟอสเฟตโดยรวมสูงกว่าคนที่บ้านอยู่ห่างนะคะเพราะฉะนั้นเห็นเห็นภาพชัดนะคะอันนี้เป็น ถัดมานะคะ ความถี่ของการไปพื้นที่เกษตรนะคะ กลุ่มที่เราแบ่งไว้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือไปเกือบทุกวันนะคะ สีน้ำเงินนะคะ กลุ่มที่สองปานกลางหรือต่ำคือไปน้อย กลุ่มที่สามก็คือสีเขียวไม่ไปเลย จะเห็นว่ากลุ่มที่ไปพื้นที่เกษตรแทบทุกวันเห็นไหมคะว่าสีน้ำเงินสูงนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร เห็นชัดนะคะ ทีนี้ลองมาดูนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เลือกมาเป็นทีละตัวนะคะ เนื่องจากว่าเอามาใส่ทุกตัวพร้อมกันไม่ได้ ก็เลยเอาตัวแรกก่อนเป็นไดเมทิลฟอสเฟต ที่บอกว่าไดเมทิลฟอสเฟตเนี่ยจะจะสังเกตว่าเป็นพวกที่ใช้ตามบ้านนะคะ ทำงานนอกบ้านไม่ต่างนะคะ อาชีพเกษตรยังไม่ต่างเลยค่ะ ปลูกพืชนิดหน่อยนะคะ ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ใช้สารปราบศัตรูพืช ใช้ยาฆ่าหญ้า แล้วก็ใช้มือเก็บผลผลิต พวกนี้สูงกว่าพวกที่ไม่ได้ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้คือเป็นพวกระหว่างพวกที่ทำกิจกรรมการเกษตรกับไม่ได้ทำนะคะ คราวนี้ถัดมาจะเป็นจะเป็นไดเอทิลฟอสเฟต จะเห็นว่ามีสูงอยู่สองอันก็คือระหว่างตั้งครรภ์ใช้สารปรับศัตรูพืชหรือไม่ ถ้าใช้นะคะก็เห็นสีน้ำตาลสูงนะคะ ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือไม่ใช้ก็เห็นสีน้ำตาลสูง สีน้ำเงินนี่ก็คือไม่ได้ใช้นะคะ ระหว่างตั้งครรภ์ อันนี้เป็นไดเอทิลไทโอฟอสเฟต จะเห็นว่า ไดเอทิลไทโอฟอสเฟตเนี่ย คือถ้าไม่ใช่ไม่ใช้เนี่ยก็คือกิจกรรมเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยแทบจะไม่พบเลย จริงๆค่าที่เอามาใช้เนี่ยไม่ใช่ค่าเฉลี่ย แต่เราใช้ค่าเขาเรียกค่ามัธยฐานนะคะ หรือค่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบนะคะ ก็คือถ้าใน paper เรามีรายละเอียด แต่พอจะทำให้สั้นๆ เพื่อให้เห็นภาพชัด ก็เลือกเฉพาะค่ามัธยฐานมาแสดงเท่านั้นเองนะคะ จะเห็นว่าก็คือถ้าใช้ก็ขึ้นนะคะ แล้วถ้าไม่ใช้เนี่ยไม่ปรากฏเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นไดเอทิลไทโอฟอสว่าประกอบอาชีพเกษตรสูงนะคะ ปลูกพืชขึ้นถ้าใช้ปุ๋ยเคมีก็สูงนะคะ ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยไม่เห็นเลยพวกไม่ใช้ เพราะฉะนั้นจะพวกที่ไม่ใช้ก็คือส่วนใหญ่มีค่าน้อยกว่าสูงนั่นเองนะคะ ทำให้พวกที่ใช้เนี่ยปรากฏชัดนะคะ ว่าถ้าใช้สารปราบศัตรูพืชก็ปรากฏพีคขึ้นมา ใช้ยาฆ่าหญ้าก็มีพีคนะคะ ทีนี้รวมสามตัวรวมไดเอทิลจะเห็นว่าสีสีแดงเนี่ยนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ก็คือใช้ใช้สารปรับศัตรูพืช ใช้ยาฆ่าหญ้า ใช้มือเก็บผลผลิต ทำงานนอกบ้านก็ยังสูงกว่านะคะ อาชีพเกษตรก็สูงกว่านะคะ ในกลุ่มไดเอทิลทั้งหมด คราวนี้ถ้าดูสี่ตัวรวมกันเลยนะคะ จะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ก็คือพวกที่ไม่นะคะ สีสีน้ำตาลออกแดงอะไรเนี่ยนะคะ ก็คือใช่ ก็คือประกอบอาชีพเกษตรนะคะ อาชีพเกษตร แล้วก็ ปลูกพืชหรือเปล่านะคะใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยหมักหรือไม่นะคะใช้สารปราบศัตรูพืชหรือไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือไม่สูงกว่าทั้งหมดนะคะ คราวนี้หลังคลอดลูกสองเดือนนะคะอันนี้ก็คือคลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะพอถึงสองเดือนก็พาลูกมาฉีดวัคซีนนะคะก็พยาบาลก็เก็บปัสสาวะ แล้วก็สัมภาษณ์นะคะ จะเห็นว่าถ้าดู ถ้าดูนะคะเนื่องจากเนื่องจากเขาใช้สีลูกศิษย์ทำให้อะนะคะก็คือ คำถามก็คือถามว่า ถ้าเป็นเกษตรกรกับไม่ใช่เกษตรกรจะเห็นว่าถ้าเป็นเกษตรกรจะปรากฏสีน้ำเงินสูงนะคะแล้วไม่ใช่เกษตรกรก็คือสีออกน้ำตาลแดงเนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ทำกิจกรรมการเกษตรนะคะโดยที่ curve ที่เห็นเนี่ยนะคะจะเป็นไดเอทิลสามชนิดกับสี่ชนิดนะคะ ซึ่งถ้าไม่ทำกิจกรรมการเกษตรเลยเป็นสีน้ำเงินนะคะถ้าทำกิจกรรมการเกษตรเป็นสีน้ำตาลแดง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะคะการรับสัมผัสสารปราบศัตรูพืชจากการไปพื้นที่เกษตรบ้านอยู่ใกล้พื้นที่เกษตรใช้สารปราบศัตรูพืชเราไม่ได้คือเขาใช้หลากหลายนะคะใช้ยาฆ่าหญ้าใช้มือเก็บผลผลิตในแปลงอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับสารปราบศัตรูพืชเข้าในร่างกายทั้งสิ้นนะคะ ไม่ทราบมีคำถามอะไรไหมคะแล้วจริงๆอย่างประเด็นที่บอกว่าแล้วคลอไพริฟอสบ้านเราใช้เยอะไหมบ้านเราใช้เยอะมากนะคะเนื่องจากว่า ในกลุ่มตัวอย่างนี้เนี่ย ในกลุ่มตัวอย่างนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตรวจน้ำนมก็เจอคลอไพริฟอส เยอะกว่าตัวอื่นนะคะอีเทออนยังไม่เยอะโอเมโทเอตก็ไม่เยอะแต่ว่าคลอไพริฟอสมากกว่าตัวอื่นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วได้ได้ทำอีกอีกโครงการหนึ่งพอถ้าพูดถึงเรื่องคลอไพริฟอสคลอไพริฟอสทำมาหลายอันมากนะคะอันนึงก็คือในจังหวัดชัยนาทเป็นเป็นเกษตรกรนะคะโดยเราแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือรับจ้างฉีดล้วนๆ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆกับว่าบางทีก็ฉีดเองบางทีก็รับจ้างฉีดเพราะกลุ่มที่สามเป็นเจ้าของไม่ฉีดเลยอาจจะเป็นพวกแต่ว่าไม่ใช่โทรศัพท์มือถือสั่งงานนะคะมาที่พื้นที่เกษตร มาที่พื้นที่เกษตรเพราะว่าจะคุมว่าเขาทำงานดีไหมพอเราแบ่งเป็นสามกลุ่มอย่างนี้เนี่ยแล้วเราเราทดสอบพฤติกรรมประสาทนะคะโดยใช้ เขาเรียกเป็นเป็น เป็น ไม่ไม่ทราบจะมีคนรู้จักไหมการทดสอบพฤติกรรมประสาทของมอนทรีออลอะค่ะ แล้วก็ แล้วพอแล้วพอวิเคราะห์สุดท้ายเนี่ยเราพบว่า นะคน subject ประมาณ แปดสิบเจ็ด คนนะคะเป็นเกษตรกรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาททั้งหมด หมายถึงว่าเราผ่านส่วนราชการทำให้เราได้กลุ่มเกษตรกรจริงๆ จริงๆมีเกษตรกรมา สองร้อยเนี่ยเราสกรีนเหลือเหลือประมาณ แปดสิบเจ็ด เพื่อให้เข้าตามเกณฑ์ที่เรากำหนด นะคะปรากฏว่าจำนวนปีที่ใช้คลอไพริฟอสมีความสัมพันธ์กับการลดลงของคะแนนพฤติกรรมประสาท นะคะและก็ยังสัมพันธ์กับ ก็คือเราตรวจหาเมตาโบไลต์ในปัสสาวะ ของเกษตรกรโดยเราเลือกตัวที่เฉพาะกับคลอไพริฟอสหรือก็คือตัว ที ซี พี นะถ้าถ้าไม่ถ้าเมตาบอลิซึมที่ไม่เฉพาะเนี่ยมันจะได้เป็นไดเมทิลฟอสเฟตแต่ถ้าตัวที่เฉพาะก็คือถ้าคุณไม่ใช้คลอไพริฟอสจะไม่เจอเลย เราเลือกตัวนั้นเป็นตัวที่เป็นตัววัดนะคะเราก็พบว่า ปริมาณของ ที ซี พี ในปัสสาวะก็มีความสัมพันธ์กับการลดลงของคะแนน พฤติกรรมประสาทนะคะแต่ว่าใช้สถิติขั้นสูงในการในการตอบค่ะ